สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจิ๊บนะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนวิทยาฐานะนะคะ ช่วงเปลี่ยนผ่าน วยี่สิบเอ็ด บวกกับ วเก้า PA ยังทำทันหรือเปล่านะคะ ตอบเลยว่าทันค่ะ ค่ะ เหมือนช่วงหัวคลิปนะคะ ที่เพื่อนๆคุณครูพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ได้เห็นแล้วนะว่า วยี่สิบเอ็ด นะ ช่วงเปลี่ยนผ่านบวกกับ วเก้า PA เนี่ยยังทำทันหรือเปล่านะคะ ส่วนตัวเนี่ยจิ๊บมองว่าทำทันนะคะ ทำทันก็คือตอนนี้สิงหาคม หกห้า เดือนหน้าเป็นกันยา หกห้า นะคะ โดยส่วนตัวมองว่ายังทำทันนะคะ ทำไมจิ๊บถึงมาพูดเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยจิ๊บยังไม่ได้ประเมิน PA นะคะ แต่มีการเก็บ วยี่สิบเอ็ด มา สอง รอบปีการศึกษาแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังดำเนินการทำ PA อยู่ ซึ่งคุณครูทุกท่านเนี่ยจะทราบดีว่าช่วง สามสิบ กันยา หกห้า นี้ คุณครูทุกท่านเลยนะคะ จะต้องมีการประเมิน วเก้า PA เป็นรอบแรกเหมือนกันนะคะ รอบแรกของเขาก็คือเป็นรอบปีงบประมาณจาก หนึ่ง ตุลา หกสี่ ถึง สามสิบ กันยา หกห้า ก็คือเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นการเชิญชวนหรือว่าเพิ่มแรงบันดาลใจเนาะให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณครูทุกท่านนะคะ ที่อาจจะยังไม่ได้เริ่ม หรือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าฉันทำตอนนี้เราทำตอนนี้ทันหรือเปล่า นะคะ ส่วนตัวบอกเลยว่าทันนะคะ เราต้องฮึดสู้นะ ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ส่งวิทยาฐานะนะไปพร้อมๆกัน สามสิบ กันยา หกห้า นี้นะคะ ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะ ต้องขอออกตัวก่อนว่าจิ๊บไม่ได้เป็นคนที่รู้รายละเอียดลึกครบถ้วนทุกประเด็นเหมือนกับคุณครูที่ท่านให้ความรู้ตามเพจต่างๆนะ แต่อันเนี้ยจะมาพูดคุยถึงสิ่งที่ได้ทำไปแล้ว แล้วก็เท่าที่ได้ศึกษามานะคะ ว่าเราจะสามารถดำเนินการยังไงต่อไปได้นะ เพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายเนี้ยอาจจะตั้งเป็นเป้าหมายเดียวกันเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันก็ใกล้จะ สามสิบ กันยาแล้วนะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะลงมือทำตอนนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เราก็ต้องเช็คคุณสมบัติก่อนนะคะ นี่เราเขียนมาเป็นหน้ากระดาษเลยนะคะ ก็คือคุณสมบัติของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม ข้อด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง ตั้งแต่ที่เราได้รับคำสั่งหรือว่าแต่งตั้งดำรงตำแหน่งครูนะ เราต้องมีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งครูเนี่ยไม่น้อยกว่า สี่ ปี แล้วก็ต่อไปเราจะต้องมีการประเมินย้อนหลังเนี่ยสามรอบ สามรอบติดกันนะคะ โดยคะแนนที่เราได้เนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบด้วยนะคะ แล้วก็อันที่สามเลยก็คือเราจะต้องไม่ถูกลงโทษทางวินัยมากกว่าภาคทัณฑ์ในตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่เราได้ดำรงตำแหน่งครูมานะคะ อันนี้คือ สาม คุณสมบัติที่สำคัญเนาะ ใดๆเนี่ยมองว่าสามคุณสมบัติตรงเนี้ยคุณครูทุกท่านน่าจะ มีอยู่แล้วเรามีคุณสมบัติในตรงนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับว่าอ้าวแล้วสามรอบที่เราจะต้องมีผลงานที่เราประเมินเนี่ยมันอะไรยังไงบ้างนะคะทำยังไงเริ่มยังไงนะคะ ทีนี้นะคะมาดูว่าที่จิ๊บบอกว่าถ้าเราเริ่มทำตอนนี้ทันไหมนะที่ตอบเลยว่าทันเนี่ยแต่ว่ามีข้อแม้อยู่ว่าทันในณที่นี้คือตอนนี้เราเราเราไม่ได้ดำเนินการให้เป็นปัจจุบันใช่ไหมคะก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าผอ.ของคุณครูเนี่ยท่านใจดีไหมให้เราเนี่ยสามารถส่งผลงานหรือว่าขอรับการประเมินย้อนหลังได้ไหมแต่โดยส่วนใหญ่นะคะผอ.ท่านจะสนับสนุนส่งเสริมให้คุณครูเนี่ยดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในการทำวิทยาฐานะอยู่แล้วนะคะเท่าที่เจอนะก็คิดว่าผอ.ท่านจะส่งเสริมคุณครูแน่นอนนะคะแต่ว่าคุณครูอาจจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเยอะนิดนึงเพราะมันย้อนหลังถ้าบางคนที่ยังไม่ได้เริ่มเลยสักปีเดียวเนี่ยมันก็จะคือการย้อนหลังสองปีใช่ไหมคะข้อมูลก็อาจจะแบบว่าหล่นหายตกหล่นไปไหนบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ยังอยู่ในคำตอบที่ว่าทำทันเนาะถ้าคุณครูเริ่มตอนนี้วันนี้เลยนะคะทำทันแน่นอนนะอ่ะทีนี้นะคะในการเริ่มทำนะเราจะเริ่มจากอะไรก่อนนะคะตอนนี้มันจะแบ่งเป็นสองส่วนแล้วนะคะแต่โดยส่วนตัวนะถ้าคุณครูท่านใดนะคะยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช้คำว่าไม่ได้ทำอะไรเลยคือไม่ได้การอ่าไม่ได้มีการเก็บข้อมูลหรือว่าเตรียมพร้อมอะไรเลยนะคะอันดับแรกนะเอ่อแนะนำให้คุณครูนะคะอ่านคู่มือนะคะคู่มือวเก้านะคะหรือว่าที่เราเรียกว่า PA เนาะแล้วก็มันจะมีแนวทางการปฏิบัติด้วยนะคะอันดับแรกเลยคือเริ่มต้นตั้งใจแล้วว่าเราจะทำนะอ่านคู่มือแนวทางนะคะจริงๆคือถ้าอยากให้แนะนำคืออย่าเชื่อใครหรืออย่าฟังเฉพาะใครที่เขามาอธิบายให้ฟังเพราะว่าทุกคนที่อ่านเนี่ยอาจจะมีการเข้าใจหรือการแปลความหมายเนี่ยไม่ตรงกันเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณครูเนี่ยอ่านด้วยตัวเองนะคะคู่มือและแนวทางการปฏิบัตินะแต่โดยส่วนตัวนะคะถ้าให้จิ๊บแนะนำนะก็คือเริ่มจากการส่ง PA ข้อตกลง PA นะคะถ้าใครยังไม่ได้ส่งนะคะให้รีบส่งเลยนะกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องทำ PA หรือว่าส่ง PA เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาหกสี่มาแล้วนะคะยาวมาจนเนี่ยจะครบรอบปีงบประมาณแล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้ส่งหรือถ้าท่านใดนะเป็นเหมือนจิ๊บนะคะคือมีการย้ายโรงเรียนให้คุณครูเนี่ยรีบไปทำข้อตกลง PA เนี่ยกับผู้อำนวยการคนใหม่ก็คือโรงเรียนใหม่ที่เราย้ายมานะคะทำข้อตกลงแล้วก็จัดทำเป็นเอกสารขึ้นมานะให้ท่านผู้อำนวยการเนี่ยเซ็นรับรองนะคะก็คือ รับในข้อตกลง PA ของเรานะที่เราจะทำการพัฒนานะคะ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนแรกนะที่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ให้ทำอันนี้ก่อนเนาะเพราะว่าใกล้จะครบปีงบประมาณแล้วนะคะ อ่าสำหรับขั้นตอนถัดไปนะคะสำหรับใครที่ส่ง PA ไปแล้วทีเนี้ยขั้นตอนต่อไปก็คือขอแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะคือในส่วนของวยี่สิบเอ็ดนะคะกับส่วนของวเก้า PA นะคะวยี่สิบเอ็ดกับวเก้านะคะโดยในส่วนของวเก้าเนี่ยเป็นปัจจุบันที่กำลังจะจบสิ้นในเดือนหน้านี้นะคะคุณครูส่ง PA ไปแล้วเนี่ยก็คือมีการดำเนินการจัดทำเดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดกันแต่ว่าเดี๋ยวขอพูดถึงการทำย้อนหลังนะคะการเก็บข้อมูลย้อนหลังนะสองปีนะคะซึ่งถ้าเราจะส่งวิทยาฐานะนะคะในเดือนหน้ากันยานี้นะคะมันจะต้องประกอบไปด้วยวทสองวทสองคืออะไรวทสองเนี่ยเป็นผลคะแนนจากการประเมินอ่าวยี่สิบเอ็ดนะคะโดยใช้วทสองเนี่ยสองปีการศึกษาด้วยกันก็คือปีการศึกษาหกสองและปีการศึกษาหกสามนะคะสองปีซึ่งถ้าคุณครูยังไม่ได้ส่งเลยเราจะต้องมีการจัดทำจัดเตรียมเอกสารให้ทางเรียนเนี่ยประเมินให้เรานะคะสองปีการศึกษาด้วยกันนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะต้องใช้ก็คือเป็นผลคะแนนของวเก้า PA เนี่ยหนึ่งรอบปีงบประมาณนะสรุปนะคะคือวทสอง สองปีการศึกษาแล้วก็วเก้า PA หนึ่งปีงบประมาณรวมกันเราก็จะครบสามรอบการประเมินเนาะการปฏิบัติงานนะคะตามคุณสมบัติที่เราได้พูดไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะคะอันนี้คือสามรอบนะอ่ะซึ่งวยี่สิบเอ็ดนะคะที่เราจะต้องเก็บวทสองเนี่ยก็คือปีการศึกษาสองห้าหกสองนะคะคือมันจะเริ่มจากสิบหกพฤษภาหกสองถึงสิบห้าพฤษภาหกสามนะคะแล้วก็ปีการศึกษาหกสามนะคะเริ่มจากสิบหกพฤษภาหกสามนะคะไปจนถึงสิบห้าพฤษภาหกสี่นะคะตรงนี้ซึ่งช่วงระยะมิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เว้นห่างอยู่สี่เดือนแล้วเขาก็จะมาเริ่มปีใหม่ก็คือนับเป็นปีงบประมาณเริ่มจากหนึ่งตุลาหกสี่นะคะไปจนถึงสามสิบกันยาหกห้าคือเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะคะเนี่ยช่วงเปลี่ยนผ่านมันจะเป็นช่วง อ่าสองปีการศึกษากับหนึ่งปีงบ นะคะขึ้นมาใหม่พอดีเลยเนาะ อ่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงในเรื่องของวทสองของการประเมินวยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะซึ่งในตอนนั้นนะคะที่จิ๊บทำนะก็ทำออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกับหลายๆเพจที่เขาแชร์กันนะเนาะ เนี่ยนะคะ เนี่ย มันจะมีแบบวทสองนะคะ ชื่อของเขาคือแบบรายงานผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู ซึ่งแต่ละตำแหน่งก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปเนาะว่าคะแนนขั้นต่ำต้องได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คุณครูต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะ อาจจะมีคู่มือของวยี่สิบเอ็ดอยู่เนาะ ทีนี้คะแนนเขาบอกว่าคุณครูเนี่ยไม่ได้ต้องอัปโหลด พี ดี เอฟ ที่เป็นเอกสารเขาเรียกอะไรนะ ภาคผนวกเขาเรียกภาคผนวก ซึ่งเขาบอกว่าเราไม่ต้องอัปโหลดภาคผนวก ซึ่งตอนที่ทำเนี่ยภาคผนวกอะค่ะ มีเท่านี้ หัวข้อมันเยอะมากนะคะ ตอนนั้นนะที่ทำเพราะว่าตอนนั้นตั้งใจว่าจะทำวยี่สิบเอ็ดเต็มรูป เพราะว่ามันยังไม่มีวเก้ามาเนาะเพราะมันเป็นอันใหม่นะคะ ก็คือทำเนี่ยเตรียมความพร้อมไว้แล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ใช้แค่ผลคะแนนวอ่าวทสองวทสองเปิดไปมันก็จะมีข้อมูลแบบนี้ค่ะ มีข้อมูลว่าอ่ะเราสอนอะไรบ้างนะ กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาจะมีแบบฟอร์มให้อยู่แล้วนะคะ คุณครูสามารถดาวน์โหลดได้เลย ส่วนที่สำคัญเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่าตั้งแต่ข้อหกไปก็คือเขาจะมีเนี่ยผลการประเมินเห็นไหมคะ มันก็จะมีหัวข้อแบบนี้ว่าเราอ่ะได้คะแนนเท่าไหร่ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะข้อ สามจุดสอง เลย นี่ การพัฒนา อันนี้เป็นการพัฒนาวิชาชีพข้อสุดท้ายนะ แล้วก็ลงชื่อนะคะ เสร็จแล้วหน้าสุดท้ายของการลงคะแนนอ่ะก็จะเป็นความเห็นของผู้อำนวยการนะคะ นี้แล้วก็อันสุดท้ายจริงๆของเรานะ มันจะมีความเห็นของคณะกรรมการด้วยนะคะ ที่เขา ทำการ ประเมินให้อ่าถามว่าแล้วเราจะได้คะแนนการทำวทสองเนี่ยมาได้ยังไง ก็คือคุณครูเนี่ยก็จะต้องเก็บรายละเอียดหรือตัวชี้วัดนะคะของวยี่สิบเอ็ดทั้ง สิบสาม ตัวชี้วัด วยี่สิบเอ็ดนะจะแบ่งเป็น สาม ด้านนะคะ สิบสาม ตัวชี้วัด สิบสาม ตัวชี้วัดนะ มันก็อยู่ในแต่ละด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งคือการจัดการเรียนการสอน ก็จะเป็นพวกแผนการจัดการเรียนรู้ พวกโครงสร้าง พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พวกสื่ออะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ด้านที่สองคือการบริหารจัดการชั้นเรียน สาม คือการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ซึ่งเขาจะมีรายละเอียดให้ว่า สาม ด้าน สิบสาม ตัวชี้วัดเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คุณครูก็เก็บรวบรวมเอกสารตามนั้นนะคะ เป็น สอง ปีการศึกษา แล้วก็ให้ทางโรงเรียนเนี่ยต้องตั้งกรรมการประเมินให้อยู่แล้วนะคะ ก็เรียนเชิญกรรมการแล้วก็ผู้อำนวยการเนี่ยหาท่านมาประเมินให้เรานะคะ ท่านก็จะทำการลงคะแนนให้ แต่ว่าคะแนนนะอย่าลืมที่บอกนะคะว่ามันจะต้องมีเกณฑ์ขั้นต่ำของแต่ละคนของแต่ละวิทยาฐานะว่าต้องได้เท่าไหร่ หัวข้อไหนต้องได้ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ แบบนี้อันนี้ให้คุณครูศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ ท่านผู้อำนวยการเนี่ยก็จะทำการประเมินพร้อมกับกรรมการนะคะ แล้วก็เซ็นเล่มอันเนี้ยให้เรา เราก็จะได้เป็นวทสอง นะมาเตรียมพร้อมไว้นะคะสองปีการศึกษานะคะ ในส่วนเนี้ยส่วนตัวนะของจิ๊บนะคะ มีการทำในเว็บไซต์ไว้นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เผื่อคุณครูเนี่ยกดเข้าไปดูแล้วมันจะเป็นแนวทางให้คุณครูพอจะดำเนินการเตรียมความพร้อมตรงนี้ได้ แต่ขอออกตัวก่อนว่าอาจจะไม่ได้ครบถ้วนหรือว่าถูกต้องทั้งหมดนะ แต่ว่าให้คุณครูนำไปประยุกต์ใช้ดูได้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ อันนี้ในส่วนของวยี่สิบเอ็ดนะอ่ะทีนี้นะคะเรามาเริ่มกันในส่วนของวเก้าหรือว่า PA ซึ่งอันนี้เป็นปัจจุบันเนาะที่ยังไม่ จบกระบวนการหรือยังไม่หมดระยะเวลา ที่จะบอกว่าให้คุณครูเนี่ยทำ PA ส่งไปก่อนเลยใช่ไหมคะ ส่งไปแล้วเนี่ย PA นะมันก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นการปฏิบัติงานแบบปกติแบบปกติที่เราทำอยู่แล้วในทุกๆวันนะคะ แต่ว่ามันก็จะประกอบไปด้วยสามด้าน แต่จะเป็นสิบห้าตัวชี้วัด ซึ่งถามว่าคล้ายกับวยี่สิบเอ็ดไหม ส่วนตัวมองว่าคล้ายกันเลย มันก็จะเป็นเอกสารในการจัดการชั้นเรียนในการจัดการสอนของเราอะยิบย่อยแบบรายละเอียดนะคะสามด้านก็คือมีการด้านการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ แล้วก็สามคือการพัฒนาตนเองและวิชาชีพเหมือนกันนะคะ อันนี้คือสามด้าน แต่มีย่อยคือสิบห้าตัวชี้วัด อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองนะคะก็คือการที่เราทำข้อตกลง PA หรือว่าที่เราส่งข้อตกลง PA ให้ผู้อำนวยการ รวมไปถึงประเด็นท้าทายที่เราจะพัฒนาในปีงบประมาณนี้ เช่นเราจะพัฒนาด้านผลสัมฤทธิ์อ่าสมมติเด็กมัธยมที่สามเราจะให้เขามีผลสัมฤทธิ์ในวิชานี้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 เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นประเด็นท้าทายนะคะที่เราเนี่ยทำข้อตกลงกับผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะแล้วก็ถ้าเราทำได้ตามประเด็นท้าทายเนี้ยก็คิดว่าก็ครบถ้วนตามคุณสมบัตินะคะที่เราจะทำการประเมินนะ ของวเก้านะคะก็คือสองส่วนที่ที่บอกไปส่วนการปฏิบัติงานปกติกับส่วนที่เป็นประเด็นท้าทายนะคะสองส่วน ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะต้องทำการประเมินนะคะภายในสามสิบกันยายนหกห้าเนี้ยเหมือนกันทุกคนเลยเราก็จะต้องได้คะแนนจากกรรมการไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะสำหรับคนที่ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะนะคะแต่ว่า วิทยาฐานะอื่นๆเนี่ยก็ต้องดูตามคู่มือหรือแนวทางนะคะอันนี้ก็คือต้องไปอ่านรายละเอียดเองเนาะค่ะสำหรับคุณครูนะคะที่ยังไม่ได้เริ่มทำวเก้าหรือ PA เลยนะก็สามารถไปหาดาวน์โหลดคู่มือหรือแนวทางนะคะการเขียนประเด็นท้าทายหรือการเขียนข้อตกลงให้กับผู้อำนวยการหรือกับโรงเรียนเนี่ย ในอินเทอร์เน็ตนะตอนนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะให้คุณครูรีบดำเนินการเลยแล้วก็ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลของในส่วนของปัจจุบัน ในส่วนของแผนการจัดการเรียนรู้การวิเคราะห์ผู้เรียนอะไรต่างๆเนาะ สำหรับตัวชี้วัดนะคะสามด้าน สิบห้า ตัวชี้วัดของวเก้า แล้วก็สามด้าน สิบสาม ตัวชี้วัดของวยี่สิบเอ็ดนะเดี๋ยวจะ แชร์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะคะเผื่อว่ามันจะสามารถเป็นแนวทางให้คุณครูเริ่มเริ่มจัดเก็บข้อมูลได้อันนี้ก็คืออประยุกต์มาจากพี่ๆคุณครูหลายๆท่านนะคะที่คอยแนะนำอยู่ใน ออนไลน์ใน Facebook อะไรพวกนี้เหมือนกันนะคะตอนที่เริ่มเนี่ยก็งงมากๆเหมือนกันก็เลยคิดว่าตอนนี้พอจะเข้าใจแล้วบ้างก็เลยอยากมาแนะนำนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณครูนะคะหลายๆท่านที่ ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงนะไม่รู้ว่าจะเริ่มทันหรือเปล่านะคะคิดว่าทันนะอยากให้คุณครูเนี่ยสู้ๆแล้วเริ่มลงมือทำตอนนี้วันนี้เลยนะคะ เริ่มจากอ่านคู่มือก่อนก็ได้เนาะแล้วก็แนวทางการปฏิบัตินะคะ สุดท้ายเลยนะคะสิ่งที่จิ๊บอยากจะบอกนะก็คืออยากให้คุณครูทุกๆท่านนะคะทำการเลื่อนวิทยาฐานะเนี่ยเก็บข้อมูลเนี่ยเริ่มทำไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็อยากให้คุณครูทุกท่านเนี่ยได้เลื่อนแต่เหนือสิ่งอื่นใดคืออยากให้คิดว่าอ่าสิ่งพวกนี้ไม่ได้เป็นการเพิ่มภาระของคุณครูแต่อย่างใดแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยคุณครูเนี่ยทำกันอยู่ทุกวัน อยู่ทุกปีทำอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะไม่ได้เก็บข้อมูลอะให้มันแบบเข้าที่ให้มันเป็นระบบระเบียบแบบนี้นะคะเป็นกำลังใจนะให้คุณครูเนี่ยสู้ๆนะคะเริ่มเริ่มเก็บวันนี้เลยตอนนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้อ่าเลื่อนวิทยาฐานะเนาะเพราะว่าส่วนตัวมองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณครูเราเนี่ยสมควรจะต้องได้รับอยู่แล้วนะคะแต่อาจจะต้องแบบเก็บร่องรอยหลักฐานนิดนึงเพื่อยืนยันได้ว่าเออฉันทำจริงๆนะฉันดำเนินการแบบนี้ฉันมีข้อมูลตรงนี้ที่อ้างอิงได้ว่าเออเราทำการจัดการเรียนการสอนเราพัฒนาผู้เรียนไปแบบไหนใช้สื่ออะไรอะไรแบบนี้นะคะค่ะก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองเนาะแล้วก็คุณครูพี่ๆน้องๆคุณครูทุกท่านด้วยนะคะให้เราเนี่ยได้เลื่อนวิทยาฐานะอ่ะจากการที่เราพัฒนาตัวเองนะไปพร้อมๆกันทุกคนเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะมีข้อสงสัยนะคะหรือท่านใดที่มีความแบบมีข้อมูลหรือว่ารู้อยู่แล้วทำไปแล้วหรือว่าพี่ๆครูท่านใดนะมีเทคนิคมีอะไรที่จะแนะนำหรือพูดคุยนะมาบอกต่อกันที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้เตรียมพร้อมหรือว่าเตรียมตัวไปพร้อมๆกันนะสำหรับสามสิบกันยายนหกห้านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณจิ๊บด้วยนะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย